สวัสดีครับ สบายดี สบายดีพี่น้องเอ้ย พบพ้อกับบ่าวแนว พาลุยเก่าคือเก่าพี่น้อง สบายดีพี่น้องทางฝั่งไทยและก็ต่างประเทศเนาะ มื้อนี้บ่าวแนวก็มีเรื่องราวมาเล่าให้ทุกคนฟังพี่น้อง ตอนนี้นะ เรื่องที่เกิดขึ้น ปัญหาที่เกิดขึ้น นั่นก็คือเกิดขึ้นกับยูทูบเบอร์ชื่อดังหลายๆ คน ที่โดนแจ้งลิขสิทธิ์นะ แจ้งลิขสิทธิ์ด้วยหนุ่มลาวหรือว่าด้วยเพื่อนรักนะครับ เพื่อนรักก็คือผมต้องเกริ่นอย่างนี้นะครับ หลายๆ คนก็คงทราบกันดีนะครับ เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนั่นก็คือบ่าวน้อยปากเซนะครับ แจ้งลิขสิทธิ์บ่าวโบ้นะครับนะ แจ้งลิขสิทธิ์บ่าวโบ้ ทั้งๆ ที่บ่าวน้อยปากเซกับบ่าวโบ้ก็สนิทสนมกันกับบ่าวแจ๊บนะครับ บ่าวน้อยกับปากเซเนี่ยต้องเกริ่นอย่างนี้นะครับ บ่าวน้อยปากเซเนี่ยสนิทกับบ่าวแจ๊บนะครับ แล้วก็บ่าวแจ๊บก็เป็นเพื่อนบ่าวโบ้นะครับ ก็เลยเป็นเพื่อนกันต่อๆ กันมา แล้วก็มีความสนิทกลมเกลียวกันนะครับ วันวันหนึ่งนะครับ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับพวกเขานะครับ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาสามคนนะครับ บ่าวน้อยปากเซนะครับ เลือกที่จะเดินทางในแบบของตัวเองนะครับ นั่นก็คือแจ้งลิขสิทธิ์ช่องนะครับ แจ้งลิขสิทธิ์ช่องบ่าวโบ้นะครับ ด้วยการเรียกเก็บเงินนะครับ เรียกเก็บเงินบ่าวโบ้นะครับ เป็นจำนวนเงินที่เยอะนะครับ เยอะมากๆ เลย จำนวนเงินประมาณ 30,000 บาทนะครับ เรียกเก็บเงินด้วยการใช้อีเมลปลอมนะครับนะ อีเมลปลอมนั่นก็คือหลายๆ คนก็คงทราบกันแล้วล่ะนะ ก็คงทราบกันแล้วล่ะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ เรื่องราวนี้ก็ได้บานปลายใหญ่โตนะครับนะ บ่าวโบ้โซล่านะครับ ไม่ยอมนะครับ จึงเกิดการนะครับ แจ้งความนะครับ ไปแจ้งความที่ สน.ฝั่งไทยนะครับนะ แจ้งความเอาผิดบ่าวน้อยปากเซนะครับ แจ้งความเอาผิดบ่าวน้อยปากเซนะครับ อยู่ที่ สน.ฝั่งไทยนะครับ กับทีมงานนะครับ ทีมงานของเขาแน่นอนครับ ทีมงานของบ่าวโบ้นี่บอกได้เลยว่าสุดยอดจริงๆ นะครับ มีแต่รุ่นใหญ่ๆ นะครับนะ มีแต่ช่องดังๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ <coughs> ก็ได้ทำการแจ้งความนะครับ ไว้ที่ สน.ฝั่งไทยนะครับ เกี่ยวกับการรีดไถทรัพย์นะครับนะ ด้วยเจตนานะครับ รีดไถทรัพย์โดยเจตนาแล้วใช้คนอื่นอ้างอิงนะครับนะ ใช้อีเมลคนอื่นอ้างอิง เพื่อไปรีดไถทรัพย์นะครับ บ่าวโบ้โซล่านะครับ เรื่องราวเกิดขึ้นก็ทำให้หลายๆ คนนะครับ ไม่กล้าที่จะออกมาเล่นข่าวต่างๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าวบ่าวบอยก็ดีนะครับ แต่เรื่องราวมันเกิดขึ้น บ่าวโบ้นะครับ โซล่าเซลล์นะครับ เจ้าของคู่กรณีนะครับ ก็ไม่ยอมนะครับ ก็ได้ไปแจ้งความที่ สน. ของฝั่งไทยนะครับนะ ได้นำเอกสารหลายๆ สิ่งหลายอย่างนะครับ เข้าแจ้งความนะครับ เพื่อเอาผิดบ่าวน้อยปากเซนะครับ แค่นั้นยังไม่พอนะครับ วันนี้นะครับ เมื่อวานนี้นะครับ เขาก็ได้เดินทางนะครับ เดินทางมุ่งเข้าสู่สปป.ลาวนะครับ เพื่อนำเรื่องราวนะครับ กลับไปแจ้งความที่สน.ฝั่งลาวนะครับ แจ้งข่าว ไปแจ้งความนะครับ อยู่ที่สน.ฝั่งลาวนะครับ ก็ไปกับทีมงานนะครับ ทีมงานถือว่าเยอะมากๆ นะครับ ทีมงานนี้บอกได้เลยว่ามีแต่รุ่นใหญ่ๆ นะครับ ก็พากันนะครับ เดินทางมุ่งหน้าเข้าสู่สปป.ลาวนะครับ ก็ถึงวันนี้แหละครับ ถึงตั้งแต่วันที่ 26 นะครับ ก็เข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่นะครับ อยู่ที่ฝั่งลาวเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะ ก็มาดูกันว่านะครับ เรื่องราวเหล่านี้นะครับ จะเป็นยังไง ผู้ทำผิดจะโดนคดีหรือไม่นะครับ เราก็ต้องมาดูกันอีกทีนะครับนะ แต่ในความมุมมองของผมนะครับ คนเรานะ เป็นคนลาวด้วยกันนะครับ และก็อยู่ในอุดมการณ์เดียวกันนะครับ ก็ไม่ควรที่จะมาทำอะไรแบบนี้นะครับ ไม่ควรที่จะผิดศีลธรรมนะครับ ไม่ควรที่จะทำร้ายสถาบันของตัวเองนะครับ นั่นก็คือสายข่าวนะครับ แต่กลัวคนอื่นได้ดีกว่านะครับ จึงแอบอ้างนะครับ บัญชีนะครับ ด้วยการนะครับ ไปซื้อบัญชีนะครับ อีเมลบัญชีของคนอื่นนะครับ มาแอบอ้าง แล้วก็เอาบัญชีตัวนี้นะครับ ไปแจ้งนะครับ แจ้งตามช่องทางต่างๆ นะครับ ช่องใหญ่ๆ นะครับ ก็ไปแจ้งความ ไปแจ้งนะครับ แจ้งลิขสิทธิ์นะครับ แจ้งช่องนะครับ จึงเกิดเรื่องราวใหญ่โตนะครับ จึงเกิดเป็นเรื่องราวใหญ่โตนะครับนะ ปัจจุบันนี้ก็ถือว่าบ่าวน้อยปากเซก็โดนหนักเหมือนกันนะครับ แต่ก็เขาก็ไม่ได้ออกมาชี้แจงอะไรนะครับ ก็ไม่ได้ออกมาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นนะครับ เขาก็ทำหน้าตาเฉยนะครับ ก็ แต่ว่าผมดูนะครับ รู้สึกว่าตอนนี้นะครับ เขาก็เงียบเหมือนกันนะครับ บ่าวน้อยปากเซก็เงียบหายไปเหมือนกันนะครับ ไม่ค่อยได้อัปเดตสถานการณ์นะครับ รอบล่าสุดก็ได้อัปเดตสถานการณ์ เกี่ยวกับการนะครับ เขาไปกรีดยางนะครับนะ ก็สอนวิธีการกรีดยางนะครับ รอบล่าสุดเนาะ ที่ผมเห็นเขาลงอัปเดตคลิปไปนะครับ บอกได้เลยนะครับ FC บ่าวน้อยนี่เยอะมากๆ นะครับ อยู่ที่ประเทศไทยนะครับ วันนั้นผมเดินทางเข้าสู่กรุงเทพมหานครนะครับ ก็เห็น FC ของเขาเนี่ยอยู่บนรถเมล์นะครับ ก็ได้ดูข่าวของเขา ได้ดูคลิปของเขานะครับ โอ้โห แล้วก็วันนี้นะครับ ผมออกข้างนอกนะครับ วันนี้เป็นวันสำคัญนะครับ ผมก็ได้ไปอยู่ที่ท้องสนามหลวงนะครับ ก็ไปเจอนะครับ พ่อค้าคนหนึ่งนะครับ ก็เรียกชื่อนะครับ บ่าวน้อยปากเซนะครับ เรียกชื่อบ่าวน้อยปากเซนะครับ ขึ้นมานะครับ ว่าบ่าวน้อยปากเซ บ่าวน้อยปากเซนะครับ ก็แสดงว่า FC ของเขาเยอะมากๆ แต่ว่า ผมก็ไม่รู้นะครับ ไม่รู้สาเหตุ ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่นะครับ ทำไมเขาถึงเลือกที่จะเดินทางเส้นนี้นะครับ เลือกที่จะเดินทางที่ผิดกฎหมายนะครับ ด้วยการเรียกทรัพย์คนจากคนอื่นนะครับ เรื่องเหล่านี้นะครับ แน่นอนครับ มันเป็นการข่มขู่นะครับ เป็นการข่มขู่รีดทรัพย์นะครับ แน่นอนครับ เราสามารถแจ้งความเอาผิดกันได้นะครับนะ ก็อย่างเรื่องราวที่มันเกิดนี่แหละครับ บ่าวน้อยปากเซนะครับ โดนไปแล้วนะครับ บ่าวโบ้โซล่าเซลล์นะครับ กับบ่าวจับนะครับ กับทีมงานนะครับ <coughs> หนึ่งในนั้นก็มีพี่ชายผมอีกคนหนึ่งนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือมีพี่ตู่นะครับ แน่นอนครับ พี่ตู่ผมก็รู้จักกับแกมานานนะครับนะ ค่อนข้างที่จะเป็นคนดีมากๆนะครับนะ ค่อนข้างที่จะเอาอกเอาใจน้องๆหลายๆคนนะครับ ที่ไปกับเขาแน่นอนครับ ผมก็ไปกับพี่เขาตั้งแต่สมัยช่องผมนะครับ ยังไม่ได้ผ่านสร้างรายได้นะครับ ผมก็ไปกับพี่เขา พี่เขาดีมากๆนะครับ พี่ตู่เนาะ <coughs> ทีมงานนี้ก็ถือว่าไปกันเยอะมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนำทีมโดยบ่าวโบ้โซล่าเซลล์นะครับ และก็บ่าวแจ๊บนะครับ แล้วก็พี่ตู่นะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับ เป็น แล้วก็รามาบ่าวลาวเนาะ แล้วก็อีกพี่ชายอีกคนหนึ่งนะครับ ก็พากันมุ่งหน้าไปตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ไปตั้งแต่วันที่ 25 เนาะ <coughs> ก็ไปถึง สปป.ลาวช่วงเช้านะครับ ก็ได้เข้าไปนะครับ เข้าไปดำเนินคดีเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะ ดูนะครับ ตอนนี้ก็ผู้คนก็กำลังเลิกงานกันนะทุกคน บางคนนะครับ วันหยุดเขาก็ไม่ได้หยุดนะทุกคน ดูดิ กว่าจะหาตังค์ได้แต่ละบาทนะ แต่บ่าวน้อยปากเซนะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงนะทุกคน คนเรากว่าจะหาตังค์ได้ กว่าจะเล่นคอนเทนต์ต่างๆได้นะครับ กว่าจะไปถ่ายคลิปถ่ายอะไรต่างๆได้นะครับ <coughs> มันไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆนะทุกคน กว่าจะได้ตังค์แต่ละบาทนะ แต่บางคนนะครับ ใช้ความสามารถตัวเองไปในทางที่ผิดนะครับ ด้วยการไปข่มขู่รีดไถทรัพย์คนอื่นนะครับ โดยเป็นจำนวนมากนะครับ อย่างเช่นเคสที่มันเกิดขึ้นก็ไปเรียกไถเงินคนอื่นนะครับ 30,000 กว่าบาทนะครับนะ แต่เจ้าคู่กรณีนะครับ ก็ไม่ยอมจ่ายนะครับ แล้วก็มีการเรานำหาคนผิดจนเจอนะครับ แล้วก็นำหาคนที่เจ้าบ่าวน้อยปากเซเอาไปแอบอ้างนี้เจอนะครับ จึงเรื่องราวมันก็เลยเกิดเป็นเรื่องราวบานปลายใหญ่โตนะครับ ซึ่งทำให้บ่าวน้อยปากเซตอนนี้รู้สึกว่าอยู่ยากมากๆนะครับนะ อยู่ยากมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ ทำให้หลายๆ คนตอนนี้ก็ไปแจ้งความนะครับ ทีมงานบ่าวโบ้ก็ได้ลงพื้นที่นะครับ ไปแจ้งความอยู่ที่ฝั่งลาวเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะ ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องราวหนึ่งที่มันเกิดขึ้น โดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะครับนะ บ่าวน้อยปากเซก็เป็นอีกบุคคลหนึ่งที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ อยู่ที่ฝั่งไทยเนาะ เขาก็ทำช่องถือว่ามีชื่อเสียงมากๆ นะครับ แต่วันวันหนึ่งนะครับ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับเขานะครับ หักหลังเพื่อนนะครับ ด้วยการแจ้งนะครับลิขสิทธิ์นะครับ แจ้งลิขสิทธิ์กับช่องบ่าวโบ้นะครับ โซล่านะครับนะ ทำให้บ่าวโบ้นะครับ เอาเรื่องจนถึงที่สุดนะครับ ตอนนี้ก็ไปได้แจ้งความนะครับที่ สน. ฝั่งไทย และก็ไปแจ้งความที่ สน. ฝั่งลาวนะครับ ตอนนี้ก็มาดูกันว่านะครับ เรื่องราวเหล่านี้จะจบลงแบบไหนนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามกันต่อไป เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกัน ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีครับผม